พ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับช่องน้องมะลิอีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง กำลังย่างมาเฮือนป้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้ยินข่าวว่าเพิ่นไปหาหน่อไม้ได้หลายหลาย นี่เฮือนลูกสาวเพิ่นเนาะ กำลังเฮ็ด เฮือนลูกสาวเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังก่อเนาะ เขาเจ้าฮ้องก็เอาดินเข้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้หลายอีหลีบ่หน่อไม้น่ะ ฮะ เฮาไปหาติดจักจั่นได๋ เดี๋ยวพอกินนี่ได้ละเช้านั้นได้บักหลายหนึ่งกับละบ่าวนะเอ้ยเอ้ย อันนี้เฮือนหลังเก่าเพิ่นเนาะ นี่หลังของแม่นี่ อันนี้เฮือนกกเฮือนข้าวเพิ่น ว้าย ป้าโธ่ ไปหาอยู่ไสเนี่ยนะป้า
หาอยู่น้ำตาน้ำจ้า
ป้า
เขาบ่ได้หา คนบ่หาได้
คือสิตั้งสงกอยู่เลยเนาะ สองอันน่ะเนาะ
แม่น
สามอัน สามอัน สงกสงกขึ้นไปบ่ได้หาเจาะหาเจาะ
อีหลีติป้า โอ้ มันก็ไข่แหละ แกงให้แซ่บเด้อป้าเด้อ
มื้อนี้นะยังว่าไปนะมานเขา
โอ้ย แม่ปุ้งพาไปนี่มานเนาะ
เขาก็ได้ก็ได้
บ่ว่าหาตั้งแต่แถวนาเขานะ
ได้แต่แถวนาเรา
เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้อง หน่อไม้นะ เพิ่นไปหาน่ะได้หลาย ได้หลาย แม่น้องแทนสั่งน้ำอีกบ่ คือแล่นผ่านมานี่ จังว่า คำบ่เลี้ยวเข้ากับบ่แม่น
มานอยู่ไปหามื้อนี้นะ
หน่อไม้สดพ่อแม่พี่น้อง ไปรอลุ้นตอนอันแกงตอนกินต่อนะพ่อแม่พี่น้อง
ลุ้นตอนแกง
ตอนแกงตอนกินแล้วบาดนี้ ได้หลายดีเนาะ มีแต่ตูดใหญ่ๆ แต่ตูดกะ
ได้ค่ะป้า
จอดไปใส่สปะ
ไปซื้อบัตรจากน้ำมูกเขาท่านได้มา
ไว้รอเบิ่งตอนกินตอนแกงเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ตอนนี้นะสิหิวข้าว
คือกัน คือกัน
ตอนนี้สิหิวข้าว
เปิดได้หน้ามีเด้อ
มามาพ่อแม่พี่น้องกินแกงหน่อไม้
มาเด้อพ่อแม่
แกงแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แกงใส่ผักคะ
มาแม่เฒ่า
แกงหน่อไม้พ่อแม่พี่น้อง แกงกินเที่ยงเนาะ
มาทางพ่อตา
แม่น้องแทนก็มาพ่อแม่พี่น้องผู้กับลูกชายเพิ่น
สบายดีท่านผู้ชมทุกท่าน
ขี้มูกย่อยยัดยาง
นะ
โอ้ยมันคืออะไรวะ
หาทางเขาบ่ไม่แกงไม่กัน
มาแอบข้างเขา
แม่น้องมะลิก็สิได้เป็นตากล้องซะก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ยับไปหา
พวงมา
ยับไปหาลุง
งามพวงมา
อุ้ยมันสิถามหามันถึงยังบอก
อยากมันตายปลามึงเหรอ
น้องน้อยมาแทงเขา
เข้าบ่ได้
บ่ได้
เข้าบ่ได้
กินแกงหน่อไม้ส้มพ่อแม่พี่น้อง
มันยัง
แกงหน่อไม้สดเนาะ ตอนเที่ยง
กิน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 
มันใช่ กินนั่งเลย
บ่หลาย
บ่เห็นจังมึงเด้อ
อยากกินลาบไก่เด้
มา
เลี้ยงใหญ่อยู่
ที่หลับไก่เขาเอาไก่ไปต่อเอาตี
ไก่สองตัวคุณนะเดี๋ยว
พักกะ
ตัวเดียวนะ
พักกระเบ้าขึ้นใกล้พี่น้องเอ้ย
มึงซีมึงเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าเราว่าไปอันต่อใกล้หากบ่ได้ใกล้เนาะ
ได้สองตัว
เอาไปชงตูได้ชงตู
ผมมาได้นี่แหละ
ในลูกมัน
ยืดไปนะ
เอาไปเอาเสียงเลย
พอนะ
เป็นตะหึงอะไรเนาะเอากินข้าวจนสิเบ้ อะไรอะไรกินข้าว
ตัวบริทามันตัวใหญ่
อ้อมผ้าขาวพอดีพ่อแม่พี่น้องเลย คนลายเนาะ
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องสิกินก็พักกันหยาเด้อพี่น้องหาบ่นั่งบ่ได้พี่น้องลาย
จนได้ยืนกินเนาะ
ได้ยืนกินตระกูลนั้นตระกูลใหญ่ได้พี่น้องก็เบิ่งนะเขาสิกินทุกเดียว
มันสิน้องลายเห็นมันจะตะกุใหญ่
แบะมาน้ำแบะมาน้ำเขาแต่ก่อนทำสีมา
กินปลาเมยมันใหญ่เป็นยัง
แต่เขาเนี่ยมา
ปลาเมยว่ามันใหญ่
ยำอยู่น้ำเลี้ยงไว้
มาน้องแฟน
มึงได้พ่อแม่พี่น้องน้องแทนนะ
โอ้ใจฮะ
สั่งแม่เอามาเอามา
อีหยังบักคำอยากกินหยัง
เพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้เนาะผู้
โอ้น้องแทนก็กินเป็น
เอามาเอามา
ไม้ต้มนี่บ่หน่อไม้ต้มนี่นะแป๊บเดียว
เอาบ่หำหมกล้อเนี่ยครับ
หมักมา
ใหญ่ไว้น้องแทนไปหาหน่อไม้หน้าป้าไว้บ่ ไม่
เอาหยาเพิ่น
ไม่หน้าป้าบักหำหมกล้อคือหยัง
เอาบ่ได้กินน้ำเพื่อดอก
บ่ได้ไปหาเด้
กินเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นเอาก่อน เพิ่นไปบ่ทันหน้าเพิ่นอยู่ไกล
ว้าพี่น้องเพชรเพชรเพชรกินมาพริกลูกหนึ่งปลาโถโถโถ
ใส่ล้ออีก
เห็นบ่ไม่ใช่จงปากเบ้อนะครับ
ปากเวอร์ปากเวอร์ซะ
เอานะครับ
สิเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เบิดตัวนี้ได้พี่น้องเอ้ยตักรอบเดียว
น้ำไม้สดพี่น้องเอ้ยก็เลยแซ่บ
เอาตัวไหนลูกเอาตัวไหน
เอามามา
น้ำแล้วรอ
กูเองก็บางนึงเฮ้ย เผ็ดเป็นอย่างนึง
โอ้ย ทางผมมันก็บ่มา
ฮะ ไผสิจับกล้องให้
โอ้ ผิวมันสิแจ้งเลย
คือว่าปากเพิ่งเติม
ยังทอนเขาอาทอนนะเมื่อเลย
เมื่อแล้ว
เอาตำแล้วข้าวปุ้นนะ
ตำแล้ว
ย้อนกับเขานี่กิน
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ๊สายแดกนะ ตำข้าวปุ้นแล้ว แล้วก็เมือแล้วว่าซะ กินตำข้าวปุ้นแล้ว ว่าสิฮ้องอันแม่น้องมะลิก็บ่ได้ฮ้องซ้ำ แม่น้องมะลิฮ้องก็ออกมาแต่บ้านนาปังเนาะ พาน้องมะลิเข้าไปตัดผม
แล้วจะเกิดเข้าอะไร
เบิ่งลูกเบิ่ง
ได้ยินเสียงไก่แล้ว
เอาน้องมะลิไปตัดหัวโลน เอาน้องมะลิไปตัดหัวโลน นอนใส่
เอาบ่
ยาซะ เนี่ยบ่กินดอกอ่ะ บ่ได้ จำมันเคี้ยวเด้อ จำมันเคี้ยว เคี้ยวมีถั่วอยู่ เอาลูกอ่ะ กินว่าบ่ได้ถั่วก็แม่แต่ถั่วใหญ่อันนี้เลย มันก็เป็นถั่วใหญ่ ในลึกมันน่ะ
เบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้วยบักใหญ่
ไปกินน้ำละสาว น้ำพี่มึง
บ่กินได้กับข้าว
เอาบักจ้อยเนี่ยเคยลงมาเอา สามสามสี่
กูสิไปอยู่ เขากูไปหาได้หลายกว่านี้
ป้าซ้ำสิกินมันว่าจะแม่นอันนี้กูขับไปใส่น้ำลาย
เอ๊ะ ปิ้งไก่นะ
เอาผู้ดีนี่ครับ ก็ตอนมันตักเลย
ซื้อมาแน่เบิ่ง
พูดแม่น้องแทน
ไปหา
จูบให้ลูกชายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เจ้านายกูไปทันมา
ได้หมอ เรื่องสมัยที่กูว่าได้
แม่น้องแทนน้อยนะ ได้พี่น้องเอ้ย จูบให้น้องแทน
น้ำบ้านดงน้อยนี่เด้
ลูกบ่
คือหลาย เจ้าเคยไปบ่
ใส่อิ่มเลย
โอ้ย มึงบ่เห็นบ่ในบ้านดงน้อยรับทราบ
บ่ได้น้องบ่กินได้ร้อย
โอ้ เป็นแพงนะ
โอ้
ฟ้าน้องแทนได้กินผักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ สิคิดว่าต้อนหน่อไม้บ่หรือจังใด
แกงไว้บ่
หมุดเจาะมากินนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอามาใส่ผักขาบ่กินลาไปนี่
น้อยเป็นมา
อุ้ย คิว ฝนตกน้ำแห้ง
แม่มันไปหามา กูจะมาแกะ แม่มันมากู
จะจุกยังหรอมา
ยามหน้านี่ปล่อยงัวไว้ให้มันขึ้นมาชุ่ม
ตามกอยทางลงทางนวากำลังเป็นหนอง
หัวดีๆเด้อลอยเด้อ
กินได้เลยเพิ่นกินกิน
กินจนเมื่อเพิ่นได้กูนะ
เจาะแจ๊ะ
เออนะ
มาดูปลาน้ำนะ แม่น้องแทนนะจูงให้แต่น้องแทนก็พอแล้วพี่น้อง ลูกอิ่มลูกก็อิ่ม
เออ ยังก็ก้อนอื่นก็ลูกอิ่มก่อนได้แม่จังอิ่มน้ำหลัง
ไปทางเอากอย
มา มา สงสัยมักแห้งนะเนาะ แกงหน่อไม้เนาะ น้องแทนนี่เนาะ
ข้าวอีสานจะมันคือมาหยาพี่มันน้อยๆ หนึ่งมาทั่ว
ทางนั้นนะ อู้น้องมะลิพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ออกมาแต่ตัดผมแล้วก็นอนหลับคารถเลย
ข้าวทั่วติ๊บ
การไปใช้นอกบาทนี่
อย่าจกนะลูก อย่าจกนะ อย่าเล่นได้ลูก เขาหายได้ อยากโยกกินเองพี่น้องเอ้ยคุมื้อนี่นะอยากหยังก็โยกกินเอง
มันแม่แต่
น่าอย่าโจกแม่
น่ะเพิ่นอยากเล่นนะฮะเนาะ
ให้แม่กินเนาะ
เอาเฒ่าสิตีเพิ่น เอา เอา
กูสิอ่อนในชวนเพราะบักไม้นะ
โอ้ย กูเห็นมัมมัม ไผวะ กูเห็นมัมมัม ไผนี่วะ
เอามากินนะ ซามัมมัมนะมา
ฮะ
โอ้ เป็นตาแซ่บเว้ย มัมมัมนี่วะ
เอาของภายนอก
เพิ่นว่ากินหลายคนก็แซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สิกินนมบักคำนะ เอ้า กินมาม่าบักคำนะ
กินเด้อป้า เอาไปสุดคักมัน
ป๊าด เบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เขากินสิเบิดเลยฮะ เอานะแม่นะเขานะ
เหลือแต่ถ้วยกับตอนบักพริกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม้แต่น้ำก็ยังสิบ่เหลือพ่อแม่พี่น้อง
เบิดแล้วพี่น้อง
โพดโพ ผักในกระโตกเต็มกระโตกกระเกลี้ยงแอแซะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โลใหญ่ติ่งนะเป็นติ
โอ้ย บักหลายหนึ่งเนาะ
ฮ้อนเด้ ฮ้อนออกรถเด้
แม่น่ะวะ
น้องแทนน่ะคือสิแม่นอิ่มแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
อิ่มแล้วพี่น้อง จักนาทีเลยจ้อย
7
เบิดคือเก่าเนาะ
กูก็แก่ยังวะ
นิ่งเฉยตัดผม
พังเด้ อันตัดผมน่ะก็พังเด้ ซื่อๆอยู่ หัวก็บ่เสี้ยนไปเสี้ยนมาอีก บัด
บัดเขามาหยอกมันพี่มันจะเสี้ยน
บัดเขามาหยอกพี่ บัดนี้เสี้ยนแล้ว บัดนี้ลี่ล่อน ลี่ล่อน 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 ฮะ ห่วย จนบ่อยากร้อนเลย จนบ่ร้อนเลย แม่น้องมะลิก็สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ อัน
ช่องน้องมะลิเด้อพี่น้องเอ้ย
ช่องน้องมะลิเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ฝากกดติดตามช่องน้องมะลินะเด้อพี่น้อง อย่าลืม แล้วได้ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดติดตามช่องน้องดิ แม่น้องมะลิเด้อพี่น้อง ให้เพิ่นผ่านไวๆแน่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วได้ก็ให้เพิ่นขึ้นว่า ว่า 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 ว่า
คือน้ำคลองขึ้นนี่เนาะ
เออ ลาเลยพี่น้อง
สบายดี บ๊ายบาย พู้น เอ้า ยกยังบ่แล้วทางนั้น